สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดัมซิ่ง V2 ค่ะ
พี่ชายมันก็ใส่เสือก่อน
ลุงเฮียกับบ่ฮับเขาแน่เนาะน้ำแข็งสิบบาทนี่คือได้หลายจน
เอาเลยติดเหลือง
ฮะ
ติดเหลืองเห็นนมเลยติดเหลือง
ติดอยู่ติ
ติด
ติดมือนั่นมือนั่นก็ติด
สั้นที่ได้ลบคลิปบ่ อืม
นมมะเกินนะ
อือติดเหลือง
เจ้ามาเขาเขาล้างรถแล้วเขาล้างแล้วไป
เอา
บ่แม่นเขาล้างแล้วไป
เออจังซี่ได้ เออจังซี่ได้นี่นี่พี่น้องมันสิติดเหลือง
อู้ หัวนมไหม
เอาเมียดเอาเมียดมึงเฮ็ดเสือในไหมมดเห็นบ่อัน เอาเมียดสองอันมาซ่อนไหมเป็นเสือใน
เออ ไม่ได้ไม่พอ
บอกคืออะไร ใช่ได้เมีย
ของมันต้องสามไม่ก็สี่อ่ะ
มาทายทายได้ตอนนี้
เนี่ยไปเอาแก้วมา
เดี๋ยวเอาจานมาหมด
ทายทายตอนนี้เนี่ยนี่ตอนนี้ว่าติดเหลืองเพราะบ่เห็นหัวนม
เอาเอาจานเอา
เอาขาออก
จานมา
มีงานมาให้นี่ต้องบริการผีได้นี่
นี่งานงานรถบดบ่
เอาบ่นี่ คนละ
อร่อย
รถบดมันสิ
เอา
ขายป่ะนี่รถบดนี่
เอาทายมัน
ซื้อมานังเฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
นี่
รถอันนี้เป็น
บ่แม่นบ่แม่นนมใหญ่กว่าอีหมดอีกบ่กว่า
เออรถบดไง
มากินหมูจุ่มบ้านสัปเหร่อค่ะ นี่ ขนาดมืดแมงวันเนาะสูเอ้ยสูกันยังมาอยู่ จะไม่ให้อ้วนได้ยังไงคะ FC คะแต่ละวันของกิน
นมไหมนมมันเซ็กซี่เลย
เฮ้ยเฮ็ดกินยำมันจะบันกวด
อิ่มหมดนะอิ่มตัว
เขาส้นกันอยู่หม่องใด
ลงโน่นมาที่หลังมาแมนเลย
มันเปียกๆเลยไม่เห็นหรอเขาล่างเหรอ
เห็นอยู่
โอ้จะมาเขาหลังรถอันอีวันไปและบ่
ไปเบิดแล้วว่ามีผู้ใดอยู่พอคน
แล้วแล้วผมใช้อยู่
นั่งพี่
สารแหน่
พ่อแม่เองไหม
เบิดจักพันมื้อนี้น้องละเงินเงินเขาเงินเฮา
เงินเขาเงินเขาเขา
โอ้
เงินเผาผีมาได้พันแปดเบิร์ดเอ็กเชน
ก็จก
โอ้มื้อนี้เผาผี
อืม
อยู่วัดใหญ่แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวนี้ฉลาดแล้วเงินไม่พก
เงินเผา โอ้โอ้มื้อนี้เงินเผาผีแม่นบ่นี่มาซื้อ
แมน
เบิดสองพันไหม
อันนี้คือว่ากินบ่เบิดเด้อจั่งได้เอิ้นเฮาพี่น้อง
บอโอ้ยจะกินถาไหม
โอ้ค่ะเข้าใจเข้าใจ
จะไม่อิ่มหรอ
เขาบอกให้ส่งไปบ่
อืม
จ้าคันอยากได้เงินก็ส่งไป
แล้วไปปั่นของหมดทีหนึ่งคือเป็นไอดอลอยู่
โอ้ยว่าหัน สร้างเยียวแกมาจน
ยัง
แล้วดึงหนูจะไปให้หนูไปซอยยกรถนั่นไหมแล้วมันบีบตรงปวดแขนพอดี
อืม
ยกรถใส่พุ่นนะ
ที่ว่าไป
เออตอนนั้นถ่ายคลิป
เอา มึงมาทางเดียวบ่ทันกลับนะ
บริก็ค่อยมากเขาบ้าได้โจมรถออกจากขั้นเลยเหรอ
บ่
นะ
รถน้องออนเมื่อคืเกิดอุบัติเหตุค่ะว่างหันเนี่ย
จะคือว่าจอดไทยนี่แหละครับเหลือแต่อันนี้แหละครับว่าซั่น
พัง
นี่ครับนี่ห้อยครับ
น้ำมันอันนี้เลย
เอากระเป๋ามาใส่วะน้ำในขวดเขานั่นดีข้างนอกใส่ลงไป
ใครนอก
บอกมันเป็นข้างนอกกระเพาะมันไหม
หึ
หมูมันหยำหยำเลย
จะรู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย
นี่เหรอ
เนี่ยเนี่ยคนขับ
อือหือ
ผู้ใดตองผู้ใดขับตอง
เอาข้าวๆไป สองลูก
บ่เป็นหยังแห้งหรอกวะอะคนคนคนที่มาซนเขาว่าส่งบุรีรัมย์
อืม
สาหัสจักสิรอดบ่รอดถ้าเบิ่งคนบ้านใดสิซน
เอาขึ้นละ
คนบ้านนิราชอืมคันสีแดงเก่าๆนี่
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวจะพาใส่แล้วบอกก่อน
เอาอีกไหมกุ้ง
อืมมัน
กุ้งบ้านเบิดบ่
ยัง
กุ้งรั่วนึง
น้องได้กินบ่นี่
บ่บ่มาเด้อคำ
แต่แต่แต่ขนมมาให้
ซื้อแต่ขนมฮะเอาข้างนอกใส่นะเสื้อ
เดี๋ยวตีล่ะ
เดี๋ยวเคียงออกก่อน
ส่งไปละติ
น้ำ
หมด
เอาน้ำดีนมึงออกก่อน
ก็กินอยู่
เหมือนหิวน่ะ
แต่ว่าใส่ผักพริกเข้าไปก็ดีใส่
แล้วน้ำจิ้ม
นั่น
นี
ก็ในขวด่
เด้
นี่นะเอานี่นะ
นี่เด้ เหมือนหิวเลยน่ะ
ไปบ้านเขาจะนอนเขาสิไล่หนีได้ไปคักไปแน่
เขาสิเฮ็ดเขามันสิต้มให้ไก่กินโอ๊ยบ่ต้องต้มดอก
อืม ต้มไก่ให้กินนี่ต้นหน่อย
น้องแคทสิต้มไก่ให้กิน โอ๊ยส่ำนี้ก็ยังบ่มีเวลาพักผ่อนแล้วบ่ต้องมันยาก
ได้ชิมาล้างรถได้ชิมานี่รถ
อืม
บ่ให้มันยากนำเลยซื้อแตงโมให้เราอีก
ใจสู้สุดเลยสแต็กมันอย่างเราไปกินคือเอียงคืออย่าง
ของหวาน ขนมเบื้อง
เบื้อง
มีเรื่องปาก
มึง
เบื้องใส่แตก
ครีมแหม
มึงมึงกินคำหนึ่งมึง
อืมดู
อันละคำเลย
อู้บันกวยเขาจะงามอย่างไง
อันนี้มันเป็นสองอันสองอันติดกัน
งานเครื่องเคลือบมันนะ งานหยัง
เสือกโมโหอะของดีจีผากบ่
บ่
มีของเหรียญของเต็ม
ใหญ่ตรงไหนวะ มีร้านค้าบ่พ่อเจ้าร้าน
ก็ข้างทาง
กับมันพันในเริ่มงานมืออื่นพุ่นมันจังสิเริ่มงาน
ข้างทาง
ข้างถนนนี่ไหม
ว่าสิไปอั่นเซเว่นแหม่ไปพ้องแล้วกูเสียเงินสองเด้งเลย
กูยังมาบอกกูแต่กางเกงมาตัวเดียว
เสียเงินอิหยังสองเด้ง
แล้วก็มาสิไปแค่เซเว่นเหรอแล้วพอนั่น
กลับไปเสียอยู่นี่พันหนึ่งเซเว่นพันหนึ่งไง
กินบ่ได้เซาซบเซาปาก
คีบมันเถอะหรอกมันเอาเอา
จิ้มจนมาหมด
เอาหมดเอาหมด
เหลือแค่เนี้ย
กินใจอีก
ระวังเด้ออยู่กับสัปเหร่อหลายนี่ พุงออกล่ะเห็นบ่
ไปหลายสั่นแล้วมีสั่นหนึ่งสั่นสองสั่นสาม
ฉัน กาใช้ตัวร้อยเลย
เริ่มล่ะ ขี้โพออกปานนี้
แต่ก่อนนะใส่ดูอยู่เด้เพราะว่ามันบ่มีตรงนี้ไหม
เจ้าน้อยบ้านเนี่ยไม่ลูกหรอกท้องไล่ก่อนนะมันอ้วนเจ้าก็ตักตอนใส่ที่ล่ะ
บื้อน้ำเดือดจนนะ
ลดไฟลงหวา
ตักตอนใส่ก่อน ตอนมันได้ใส่อยู่ มันก็เดือดว่ะเอาตอนใส่มันก็เท่าเดือดแล้วเนาะ ไข่หมดเอามาสองหน่วยหอดแตะบ่ได้ใส่กะเหลาสิใส่ไข่อิ่มก่อน
กินได้แค่อิ่มแหล้วเนาะ
หึ
แกยังไหวทาก่อนจังกิน มันก็ว่ากินเลยกินเลยกินเลย
ไอ้สิถ่ายหิวเขาวบ่แห้งแล้ว
มันบ่เซฟ
มันต้องกินหลายๆคน
มึงส่งมายังเกิดนานเลย
ส่งไปแล้วจักบ่ทันได้อ่านดอก
กิน
สาวแพรวรับบ่ล่ะ
ครับ
เนี่ยก็เอา ID แคปจอสาวแพรวส่งมาให้
อืมส่งมา
แค่นั้นส่งมาให้แคทเด้
อืม
อืม
อืมบ่มีหยังสิเว้าดอกพี่น้องฮะพอเข้ามาละ
อืม แต่นาทีเดียว
ฮะบ่มีหยังสิเว้าเนาะ
บ่มัน
มึงได้ย่างนะเขาบ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้ย่างหาเสียงซอยเขาบ่
ไปเผาผี บ่ได้หยัง
เผาผีบ่
ย่างเขาผีอยู่
อืม
เฮาถ่ายบ่มีหยังแนวสิเว้าดอกพู้นเพิ่นไปเก็บเว้ากับเมียเพิ่นหือ
เดี๋ยวมันบ่มีอยู่
เป็นจั่งใดมาสอนขับรถผ่านบ่
บอจะเหี่ยง
ยังไม่จะจอบได้สิให้
เออเฮ็ดปานคนหูเนาะมีการมาถามเขานี่อันนี้อีหยังอีหยัง
อืม
บอกก็บ่เคยบอก
อยากเป็นมั้
บอกอะมันสิใส่
อืมบ่รถปิกอัพรถหยังขับเลยเด้อน่าเกลียดให้มันขับรถหนีมันนะเขาจังว่าลำบากนะ
ขับรถกำกา โอ้ ตั้งแต่ขับรถไถยังสิตกทางอยู่มันต้องไปขับดอกรถปิกอัพ
เบิ่งมันเว้าเด้อพี่น้องเบิ่งสปเว้าเทิงอยากกินเทิงย้านอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยลด
บ่ได้ดอกเดี๋ยวสิถ่ายงานนี่ เดี๋ยวไปถ่ายงาน
ใครง่าย
ลดน้ำหนักก่อน
เดี๋ยวค่อยลด ตอนนี้มันยัง
ชาติหน้าค่อยลดนะ
ไม่ทันแล้วแหละ
เอาคือมีแต่ผักเนอก
ไปตัดผมมาใหม่เลยนี่บ่ส่งอ้ายเลยหมด
ไปเสริมสวยหน่อย
เรา
ขอเงินไปเสริมสวยหน่อยเนี่ยเริ่มไงเงียบๆเสื้อผ้ากับผ้าพี่ไปซื้อ
ร้านไหน ร้านไหนตัดผมสวย
พี่ไปเฮ็ดบุ
นี่กูเห็นได้ใส่สุดเก่าๆนี่
บุรีรัมย์มาเมื่อวาน
เอาพาไปซื้อเลย
เอากะมาเอามาสองสุด
ว่าสิโทรถามอยู่ว่า
ก็นั่นแหละไปไปยังตลาดนั่นน่ะ
กะยังว่ามาสิว่า กะยังว่าสิมาแค่สองมือสามมือเนาะบ่ได้ว่าสิมาอยู่โดนบัดนี้
โอ้ยมันมาทันเลย ถ้า
FC เพิ่นได้ว่าเมียสัปเหร่อซื้อเสื้อผ้าให้ผู้สาวเนี่ยใส่ชุดเก่าๆถ่ายลงคลิป
อืม
เมียน
มันก็บ่อยากอายเนี่ยหนู
เอาก็ไม่ได้
ถ้าอายเขาลงเป็นร้อยๆคลิปเลย
ไม่ได้ไปไหนเนาะ
สามตัวเสือไล่ก็เสือตัวนี้
มันเอาเสื้อมาสามตัว
เสื้อเสื้อลายมีสะเสื้อลายเอามาสองแล้วก็เสื้อสีเทาแล้วก็เสื้อสีดำ
อืม
โอ้สายหกกับส้นกันอีกแล้ว
กะเอามา
อืม
แค่สองชุดก็เดี๋ยวว่าสิไม่อยู่ดนเนาะ
เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องขออนุญาตกินก่อนค่ะ แนมเข้ามาดนล่ะแซ่บๆบ้านสัปเหร่อนำกันค่ะสวัสดีค่ะ.
สายหกนี่ส้นกันอีกแล้ว